หวัดดี เราชื่อหมวย หรือที่เรียกกันว่าลูกตาเหน่ง เราเรียนอยู่ชั้นม หก แผนการเรียนวิทย์คณิต อีกไม่กี่เดือนก็จะจบป หก อยู่แล้ว ตัวยังเท่าลูกหมาอยู่เลย เราเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก แต่เราเป็นคนชอบเต้น เวลาว่างของเราเหรอ คือกิน นี่ก็กิน นี่ก็กิน กินไม่หยุดไม่หย่อน แล้วก็กิน กินอย่างกับยัดนุ่นแล้วบ่นว่าตัวเองอ้วนไปอีก เราอะชอบกินข้าวหรือขนมในห้องเรียนมาก ครูมองมัดถุงก่อน ก็คนมันหิวอะเนาะ ทำไงได้อะ ฮ่า และนี่คือเพื่อนสนิทของเรา คนสูงชื่อกวาง ผมสั้นอะชื่อแพม นี่อีกคนชื่อเมย์ เราชอบเรียกมันว่าเน่า เรียกตั้งแต่มัธยมต้นจนตอนนี้ยังเรียกมันว่าไอ้เน่าอยู่ เราเป็นคนบ้าๆ ติงต๊อง เวลาอยู่กับเพื่อนเราจะทำตัวปัญญาอ่อน เราเป็นคนชอบทะเลมาก แต่ว่าเราเป็นคนกลัวน้ำทะเลมากที่สุด แต่ว่าชอบทะเล ครอบครัวเราเป็นเกษตรกร ปลูกมันสำปะหลัง นี่ก็มันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกข้าว ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่อง Muayly Channel ด้วยนะคะ